ละครชีวิตรักตามรอยละครดังในอดีตตอนดาวพระศุกร์ตอนที่สาม จากความเดิมตอนที่แล้วคุณนายมารสีรับดาวพระศุกร์มาเลี้ยงจนเด็กหญิงอายุห้าขวบแล้วคุณนายมารสีก็มีลูกเป็นของตัวเองหลังจากนั้นคุณนายก็ไม่สนใจดาวพระศุกร์อีกเลย นางดาว นางดาวน้องแจ๋วร้องไห้ทำไมแกไม่ป้อนนมน้องแจ๋ว คุณนายมารสีเดินออกมาจากห้องแล้วตะโกนโหวกเวกเรียก เออคือ ดาวซักผ้าอยู่ค่ะคุณแม่ หุบปากของแกเลยนะฉันสั่งให้แกเรียกฉันว่าคุณนายอย่ามาเรียกฉันว่าแม่ฉันไม่ได้เป็นแม่แกแกไม่ได้เป็นลูกฉัน ฉันมีลูกคนเดียวก็คือยายแจ๋วนอนในเปลนอน ค่ะคุณนาย แล้วนี่น้องแจ๋วอึไปเปลี่ยนผ้าอ้อมเดี๋ยวนี้เลย ค่ะคุณนาย แล้วอย่าลืมไปล้างจานด้วยล่ะ นางพิกุลมันไปตลาดแกต้องทำแทนมันหมดแล้วก็ทำข้าวต้มมาให้ฉันกินด้วย ฉันหิวตื่นขึ้นมาฉันก็หิวเข้าใจไหม ค่ะคุณแม่เอ้ยคุณนาย ดาวพระศุกร์รับคำแล้วทำงานทุกอย่างตามคำสั่งของคุณนายมารสีโดยไม่ปลิปากบนด้วยความหวังว่าคุณนายจะรักตัวเองเหมือนที่รักน้องแจ๋วบ้าง กลางดึกดาวพระศุกร์ออกมานั่งร้องไห้คนเดียวด้วยความเสียใจและรันทดกับชีวิตของตัวเอง แม่จ๋าแม่อยู่ไหนทำไมแม่ไม่รักดาวทำไมแม่ต้องทิ้งดาวไว้ในโรงพยาบาล แม่วิภาทิ้งดาวทำไม แม่จ๋า เอ๊ะเสียงใครร้องไห้นะ ท่านนายพลประยุทธ์เดินเล่นอยู่ได้ยินเสียงร้องจึงลุกออกมาดูพอเห็นว่าเป็นดาวพระศุกร์นั่งร้องไห้อยู่ก็เรียก ดาวลูก มาร้องไห้ทำไมตรงนี้ เปล่าค่ะคุณท่าน เฮ้ยทำไมเรียกพ่อว่าท่านไม่เอาไม่เอาลูกเรียกพ่อเหมือนเดิมสิ คุณนายไม่ให้เรียกค่ะ โถลูกไม่เป็นไรนะดาวถึงดาวจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อกับแม่แต่พ่อก็รักดาวเหมือนลูกแท้ๆนะ อย่าน้อยใจไปเลยลูกแม่เขาเพิ่งคลอดน้องอารมณ์ยังไม่ปกติอย่าไปถือสาเลยนะ ค่ะคุณพ่อ กลับไปนอนนะดึกแล้วพี่กุลกับวันลบมันลาไปต่างจังหวัดหลายวันนอนคนเดียวได้ใช่ไหม ได้ค่ะคุณพ่อ ดาวพระศุกร์บอกแล้วกลับไปนอนท่านนายพลมองตามอย่างสงสารถ้าท่านไม่ไปรับเด็กคนนี้มาเลี้ยงดูตั้งแต่แรกป่านนี้ดาวพระศุกร์อาจจะได้เจอพ่อกับแม่ที่ดีๆก็ได้ เช้ามาดาวพระศุกร์ไปตลาดเพื่อซื้อของมาทำกับข้าวแทนพิกุลที่ลาไปต่างจังหวัด เจอผู้ชายคนหนึ่งมอมแมมท่าทางหิวโซกำลังเล่นดนตรีอยู่แต่ไม่มีใครให้เงินเลยจึงแบ่งเงินค่ากับข้าวไปให้ เอาไปซื้อข้าวกินนะ ขอบใจนะว่าแต่เธอเถอะเอาเงินมาให้ฉันแบบนี้แล้วเธอมีเงินเหรอท่าทางก็มอมแมมมอมแมมพอๆกับฉันล่ะ มีสิซื้อของลดลงบางอย่างคุณนายคงไม่ว่าหรอก ถ้านายไม่มีข้าวกินก็ไปที่บ้านท่านนายพลประยุทธ์สิซอยข้างวัดบ้านหลังใหญ่ๆนั่นแหละมีติดชื่อเอาไว้ด้วย จริงเหรอเออเธอชื่ออะไรฉันชื่อแก่นะ ฉันชื่อดาวพระศุกร์ <laughs> นายนี่แปลกคนคนอะไรชื่อแก่ ไม่รู้สิแม่ตั้งให้ ขอบใจมากนะดาวพระศุกร์ชื่อเธอแปลกดีฉันจะไม่มีวันลืมชื่อเธอเลย แล้วนี่เธอเป็นลูกคุณนายที่อยู่บ้านหลังใหญ่นั่นเหรอ เปล่าหรอกเขาขอฉันมาเลี้ยง ตอนนี้เขาก็มีลูกใหม่แล้วเขาไม่สนใจฉันหรอก ฉันก็กำลังตามหาแม่แท้ๆอยู่ นายช่วยฉันตามหาด้วยนะแม่ฉันชื่อวิภาวงศ์สะอาด ได้ได้ได้ถ้าฉันเจอฉันจะรีบมาบอกเธอเลย เดี๋ยวฉันเดินไปส่งดีกว่าแถวนี้นักเลงมันเยอะ ขอบใจนะนายแก่ แล้วแก่ก็เดินมาส่งดาวพระศุกร์จนถึงบ้าน พอคุณนายเห็นก็ทั้งลงโทษและด่าว่า นางดาวพระศุกร์น้อยอายุแค่นี้ริอาจคบผู้ชายเหรอแกฮะมิน่าล่ะทำไมแม่แกเนี่ยถึงได้ท้องแล้วก็เอาแกไปทิ้งที่โรงพยาบาลเลือดแม่ของแกคงจะแรงสินะฮะนางดาวพระศุกร์ เปล่านะคะคุณนายดาวก็แค่เห็นเขาไม่มีข้าวกินดาวก็เลยเอาเงินให้เขาไปซื้อข้าวเขาก็เลยสงสารดาวเดินมาส่งค่ะ อะไรนะแกเอาเงินค่ากับข้าวของฉันไปให้ชู้รักของแกงั้นเหรอฮะนางดาวพระศุกร์แกรวยนักเหรอหืมนางนี่เลี้ยงไม่เชื่องออกไปเลยนะออกไปจากบ้านฉันซะอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก คุณนายแล้วหนูจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ เรื่องของแกฉันเลี้ยงแกมาจนห้าขวบนี่ก็เกินพอแล้วไปไปอยู่แล้วก็เปลืองข้าวสุกเสียเงินเสียทองไปเปล่าๆปลี้ปลี้ แต่คุณนายคะขอดาวอยู่ด้วยคนนะคะ เรื่องอะไรจะให้อยู่โตขึ้นมาจะคิดแย่งสามีฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้เมื่อวานฉันเห็นนะแกแอบไปร้องไห้และออดอ้อนออซอให้สามีฉันอุ้มนะไปให้พ้นเลยไป ดาวพระศุกร์เสียใจมาก ไม่รู้จะทำอย่างไร เมื่อท่านนายพลก็ไปราชการ พิกุลกับวันลบก็ไม่อยู่ ถ้าขืนอยู่คุณนายมารสีจะต้องตีเธอตายแน่ ว่าแล้ว ดาวพระศุกร์ก็เสียใจมาก กลางดึกคืนนั้นจึงหนีออกไปจากบ้านไปตายเอาดาบหน้า มาใช้ชีวิตอยู่ข้างถนน ทำให้แก่ที่มาหาเธอไม่เจออีกเลย มาหาใครยะ ด้อมๆมองๆอยู่หน้าบ้านฉันน่ะ ผมมาหาดาวครับ วันนี้ผมเล่นดนตรีได้เงินมา ก็เลยซื้อเสื้อมาฝากดาวครับ มันไม่อยู่ที่นี่หรอก ฉันไล่มันออกไปจากบ้านแล้ว ถ้าแกอยากจะหามันเจอก็ไปหาที่ข้างถนนเลยไป อะไรนะครับ ดาวพระศุกร์หนีออกจากบ้านเหรอครับ ใช่ แกเป็นชู้รักของมันใช่ไหม เด็กสมัยนี้อายุแค่นี้ก็ริอาจคบกัน ดีแล้วล่ะที่ฉันไล่มันออก ก่อนที่จะเสียมาถึงฉันกับท่านนายพลเนี่ย ไม่ใช่นะครับคุณนาย ผมกับดาวพระศุกร์เป็นเพื่อนกัน เราไม่เคยมีอะไรกัน อีกอย่างดาวมันก็แค่ห้าขวบ ผมจะไปทำอะไรมันได้ ไม่รู้ล่ะ ฉันไม่สนใจทั้งนั้น ไปไปสกปรก โถ่เอ้ย ดีแล้วล่ะ ที่นางดาวมันหนีไปเนี่ย คืนอยู่กับคุณนาย มีหวังเสียสุขภาพจิตตายเลย หน่อย ไอ้นี่ ว่าฉันเหรอฮะเดี๋ยวเธอแก เดี๋ยวฉันสั่งให้ท่านนายพลจับเข้าคุกเลยเนี่ย เฮ้ย ดาวเอ้ย ตัวกระเปียกแค่นั้น ป่านนี้จะเป็นตายร้ายดียังไง จะไปอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย อายุแค่นั้น เสือสิงกระทิงแรดเต็มท้องถนนไปหมด ฉันหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะดาว ฉันจะไม่มีวันลืมพระคุณเลย ข้าวจานนั้นที่แกให้ฉัน ต่อชีวิตฉันจนมาถึงวันนี้แหละ จบไปแล้วนะคะสำหรับดาวพระศุกร์ตอนที่สามค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์และกดติดตามให้กันด้วยนะคะ จะทำดาวพระศุกร์สองตอน แล้วก็ฟ้ามีตาสลับไปทีละสองตอนนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ